ครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กันที่บ้านบัวหลวง
ครับ
mini เฮาส์เหมือนเดิมนะคะ กับพี่ รมคนดีคนเดิมของเจี๊ยบ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอะไรเอ่ยคะ
ครับติดตั้งวงกบของ
โพลีวูด
โพลีวูด
ชนิด
ชนิดมีเฟรม
มีเฟรม
ชนิดมีเฟรม
ก็มีเฟรมก็คือมีบัวล้อมรอบอะค่ะ
ครับครับ
ซึ่งจะ เป็นงานที่เนียบขนาดไหนก็ต้องพาเพื่อนไปดูเลยเดี๋ยวให้พี่พิรมช่วยอธิบายหน่อยนะจ๊ะ
ครับครับอาม
ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการติดตั้งวงกบประตูนะคะ ของยี่ห้อโพลีวูดชนิดมีเฟรมนะคะเชิญพี่พิรมเลยค่ะ
ครับ ขั้นตอนในการติดตั้งเมื่อเราห้าระยะของพื้น ความสูงของพื้นวงกบได้เสร็จแล้วก็ ติดตั้งโดยการฉายน็อต และกาวพลังตาปู เราจะติดน็อตในนี้นะมันจะติดสอนน็อตครับ
ใช่ค่ะ คืองานมันจะเนียบกว่า
เนี่ยแต่แหลนี่ตอนนี้นะแต่เนี่ย
ใช่งานมันจะเนียบ
ไอ้ขั้นตอน ใส่กาวพลังตาปูเมื่อมันแกล้งเรียบร้อยหมดแล้วก็มาติดเฟรมกันนี่เริ่มติดเฟรม
ใช่ค่ะ
ครับเฟรมนี่
นี่อยากให้ดูเลย
เฟรมเนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้ครับก้อนหน้าหวาเดียวก็ตาซี่ได้เรียบร้อยถึงกดใส่กาวพลังตะปูแล้ว
ใช่เพราะว่า
ครับเนี่ยเฟรมด้านนอกกันนี่ด้านในนี่ผมรอยก็ปูกระเบื้องเซ็ตกันต่อใส่เฟรม
ใช่ ใช่ที่แนะนำตรงนี้เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆ
ครับ ถ้าด้านนอกไม่มีกระเบื้องตรงนี้เฟรม
มันมีตัวอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่มันสามารถใส่แล้วมันสวยกว่า
ครับครับมัน
คือเรื่องราคามันแพงกว่านะแต่ว่ามันสวยกว่าจริงมันเก็บงานเรียบร้อย
ครับ ครับ มันแก้มันเรียบร้อยเลยกับพอวาตาซี่วงกบได้เรียบร้อยน้ำแร่ไม่นั่นเลยครับ
ใช่ค่ะ มันดูมีมิติอะค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีนูนๆสูงๆขึ้นมาน่ารัก
ครับ
ท่านใดกำลังมองหาวัสดุอุปกรณ์ ที่เป็นติดวงกบประตูนะคะ แนะนำนะคะโพลีวูดชนิดมีเฟรม ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆ แต่เราอะเลือกใช้ เราเลือกใช้ของดีไง เราก็อยากให้เพื่อนๆ หรือคนที่ติดตามเพจของเราได้ใช้ของดีที่ช่างมืออาชีพอะสามารถทำงานได้ง่าย และก็เก็บงานได้เนียบด้วยค่ะ
ครับ
ได้ วันนี้มีอะไรที่จะฝากบ้านบัวหลวงไว้บ้างไหมคะ
กวักลูกค้ามาดู บ้านด้วยครับ
ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะบอกตรงๆได้ไหม มีลูกค้าจองแล้วทุกหลัง แต่ที่นี่เราไม่ได้รับจองเป็นเงินนะ คืออยากให้ลูกค้าแบบ เข้ามาดูก่อน ชอบไม่ชอบเราไม่รับเงินดาว เรา ลูกค้าท่านใดสามารถทำสินเชื่อผ่าน เราก็ให้ลูกค้าท่านนั้นเนาะเพราะเราเองก็ไม่ได้อยากผูกมัดอะไรกับใคร แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องบอกก่อนนะ ตอนนี้สินเชื่อ ยากมาก เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวที่ดีค่ะพี่พิรม
ครับ
หนูเองก็มีโครงการ2นะโมจิโฮมเฟส2มีลูกค้าจองหมดแล้ว4หลังจองตั้งแต่ยังไม่สร้างอ่ะแต่มันติดลำธารสวย
ครับ
ยังไงเราก็
ปรับโครงการหน้าอีกแล้ว
คบกันคงกันหน้าเรื่อยๆคบกันไปเรื่อยๆนะคะก็ฝากติดตามเพจบ้านบัวหลวงด้วยนะคะ
เรื่อย
วันนี้น่าจะ
ๆครับ
ลากันไปก่อน
ครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณพี่วิรมมากๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ